วันวันวุ่นวายกับแมว <laughs> วันวันวุ่นวายกับแมวนะคะ ดูนี่ ไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรอะนั่งเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ มาอีกแล้ว <laughs> เปิดประตูมาอีกแล้ว ทองออกไปเดี๋ยวนี้ ไปเลย เปิดเก่ง เปิดเก่ง รอบสอง รอบสอง <laughs> ประตูมันปิด มันเปิดง่าย รอบสอง เดี๋ยวจะโดนดีดหูแล้วเนอะ ดีด ดีด ดูดู ดีดหู ไม่ต้องมาทำตาปิบๆหมั่นไส้ อือหือแกล้ง แกล้ง แกล้ง เคยโดนไง มันก็เลยเข็ด <laughs> เคยโดนไปพัวสองพัว ดูทำดูทำ ออกไปเลย ดูดูไม่ฟัง ไม่ฟัง ดื้อดื้อเดี๋ยวจะโดนดีด เดี๋ยวก่อน